มองออกไปนี่ เหลืองทั้งทุ่งเลยนะตอนนี้ อ้าวฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว ออกมาดูหน้าต่าง ข้างหน้า ตอนนี้เขียวกับเหลืองละ ดอก เขียวสิงโต จะหมดเวลาของทิวลิปแล้วเหี่ยวจะเป็นรุ่นๆไป ทิวลิปบานละเต็มที่แล้ว ดอกอะไรเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้เป็นดอก ที่ พอหมดหนาวปุ๊บไอ้นี่บานก่อนเพื่อน นี่ดอกเขี้ยวสิงโตหน้าวัด นี่ก็ฝังต้นอะไรเอาไว้แล้วนี่ต่อไปจะใหญ่โตขนาดไหน มีเขี้ยวสิงโตขึ้นเองตามธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบ ฤดูใบไม้ผลิ ต้นเชอรี่ใครปลูกไว้แล้วนะ เริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวคงได้ ฉันละเม็ดเปรี้ยวหรือเม็ดหวานก็รู้กันข้างหน้า นี่นักบานนักบานใครมาแล้วนะ คนมาวัดแล้วนะ <laughs> โยมแปม โอ้ยอากาศดีๆ หนาวก็ไม่หนาวแล้ว10 กว่าองศา17
มากเลยเนาะ
มองไปข้างนอกตอนนี้เขียวแล้วไม่ขาวมันก่อนแล้ว